เผยโฉม Xiaomi MIX Flip มีดีไซน์หน้าจอนอกเต็มพื้นที่ พร้อมยืนยันสเปคจัดเต็ม ก่อนหน้านี้ทาง Xiaomi ได้ยืนยันออกมาแล้วว่า สอง สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับ พร้อมเผยโฉม MIX Fold สี่ ออกมาเมื่อวันก่อนด้วยครับ ล่าสุดก็ถึงคิว MIX Flip รุ่นเล็กที่อวดโฉมสุดอลังการออกมาแล้วครับ โดยจากภาพทีเซอร์แรกนี้เราจะเห็นได้ว่า Xiaomi MIX Flip จะมีหน้าจอนอกขนาดใหญ่ เต็มพื้นที่คล้ายกับ Honor Magic Flip หรือ Motorola Razr ห้าสิบ Ultra เลยครับ โดยที่หน้าจอนอกจะมีกล้องหลังคู่ และมีตราไลกาอยู่บริเวณบานพับด้วยครับ ส่วนสีที่โชว์มาในทีเซอร์นี้จะเป็นสีม่วงและสีเงิน ซึ่งมีความแฟชั่นและโดดเด่นไม่แพ้กันครับสำหรับข้อมูลสเปคของ Xiaomi ยืนยันผ่านโพสต์นี้เลยว่า
ข้อ
MIX Flip จะมาพร้อมกับสเปคเรือธงตามนี้ใช้ชิปเรือธงอย่าง
ครับ
Snapdragon แปด Gen สาม เป็นเลนส์
สาม
Leica Summilux แบตเตอรี่ขนาดใหญ่
แอด
สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์เรียกว่าจัดเต็มจริงนะครับ ซึ่งตามรายงานก่อนหน้านี้ มีแววว่ารุ่นนี้จะวางจำหน่ายแบบตลาด global ด้วยครับ และมีลุ้นเข้าไทยด้วย เพราะได้ผ่านกสทชเรียบร้อยแล้วครับ